สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กหญิงจะมาสมทบนะคะหมวด15เลขที่ 26 จะมาแนะนำตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลค่ะ เกี่ยวกับการเป็นลมธรรมดาค่ะ โอ๊ยเป็นลม โอ๊ย เราจะทำวิธีการปฐมพยาบาลกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็ต้อง ดูนะคะว่าผู้ป่วยเป็นลมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้นำผ้าชุบน้ำเย็นอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเช็ดตัวผู้ป่วย เสร็จแล้วให้เอาผู้ป่วยนะคะ ดมแอมโมเนียหอมไปเรื่อยๆ กับการเช็ดตัวนะคะ แล้วผู้ป่วยก็จะฟื้นขึ้นนะคะ แต่ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้น ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ล้วงสิ่งแปลกปลอมในปากมาให้หมด เสร็จแล้วก็ช่วยกันผายปอดค่ะ ขอบคุณค่ะ